โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังครับผม Iconic Moment ของ AC Milan นะครับผม เอามาเฉพาะ 6 คนนะฮะ เอามาเฉพาะ 6 คนที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่คาดว่าจะมานะฮะ ที่คาดว่าจะมานะฮะ เวอร์ชันใหม่ก็มี 6 คน 6 เวอร์ชันนะครับผม มีบัสเทน มาดินี่ กุลลิต ไรกาดนะฮะ แล้วก็อินซากิ นะฮะ โอเค มาเรามาดูคนแรกครับผมนะฮะ เอามาเป็นเวอร์ชันใหม่ทั้งหมดนะฮะ เวอร์ชันเก่าจะไม่รีวิวด้วยแล้วกันนะผม เอาเฉพาะเวอร์ชันใหม่ที่คาดว่าน่าจะมานะฮะ เปิบ ฟานบัสเทนนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 94 บอลดำตำแหน่งกองหน้าเวลตัน 97 boost แล้ว 99 นะฮะ ทางเกมรุก 99 จบสกอร์ 99 พลังกันยิง 94 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอลตรง 92 เลี้ยงบอล 93 และบักตัว 95 balance 72 นะฮะ คือจบสกอร์เนี่ย คือบัสเทนเนี่ยคมอยู่แล้วนะฮะ ครองบอลก็พอได้นะฮะ ลูกโหม่ง 92 กระโดด 90 โหม่งได้นะฮะ ทำเกมรับ 55 บอลมันดิ้ง 57 aggression 60 ตัวนี้มันจำเป็นนะฮะส่งสั้น 85 เปิดบอล 86 ลูกติด 86 ความโค้ง 81 นะฮะ ถ้าปั่นโค้งอาจจะยากนะแต่ส่งสั้นเปิดบอลก็ถือว่าดีอยู่ นะฮะ ฟานบัสเทน speed 86 speed ต้น 84 speed ก็กลางๆนะฮะ ไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้ากลางๆนะฮะ แข็งแกร่ง 90 stamina 83 นะโอเค ฟานบัสเทนบอกเลยว่าโหสัตว์แน่นอนนะครับผมนะโอเค แล้วก็โรนัลดินโญ่นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 94 บอลดำตำแหน่งกลางรุก เวลตัน 97 นะฮะ boost แล้ว 100 เชี่ยโดดไป 3 เลยเหรอ นะฮะ โดดไป 3 เลยเหรอ จาก 97 ไป 100 นะฮะ โอ้โห โรนัลดินโญ่นะฮะ ยืนหน้าต่ำ 96 LWF 94 นะฮะ ยืนกลางกลาง 93 ทางเกมรุก 93 จบสกอร์ 92 พลังการยิง 85 ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ ถือว่า 90 ขึ้นอยู่นะสำหรับจบสกอร์ แล้วก็บอล control 98 เลี้ยงบอล 98 และบอลกับตัว 99 balance 97 ตรงนี้ก็ถือว่าโหดเลยนะฮะ โหดมากในการครองบอล แล้วก็มีโหม่ง 89 กระโดดเนี่ยอยู่ที่ 85 นะฮะ โหม่งได้นะฮะ ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะ ทำเกมรับ 64 บอลมันนิ่ง 49 เฮ้ย ทำเกมรับ 46 นะฮะ ทำเกมรับ 46 บอลมันนิ่ง 49 aggression 65 ตัวนี้มันจะเป็น แล้วก็ส่งสั้น 96 เปิดบอล 97 ส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยถือว่าโหดเลยนะฮะ ลูกตั้งเตะ 95 ความโค้ง 93 ตรงนี้คือได้เลยนะฮะ ลูกตั้งเตะความโค้งของสั้นเปิดบอลเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ speed เนี่ย 86 speed ต้น 91 ก็กลางๆนะ speed แข็งแกร่ง84 stamina 86 นะฮะ โรนัลดินโญ่ถ้าเด่นๆนะเด่นครองบอลนะฮะ เด่นพวกครองบอลส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะแล้วก็ skill เทพๆได้เยอะนะฮะ โอเค แต่ส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบเล่น skill ว่ะ นะฮะ พอคิดเรื่อง skill ปุ๊บไม่จะเสียบอลทันทีนะผม โอเคนะฮะ มา แล้วก็มัลดินี่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 เฮ้ย 93 สิ 89 มาจากไหนวะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 93 บอลดำตำแหน่งกองหลังเวลตัน 95 boost แล้ว 98 เชี่ย 98 เลยเหรอวะ เอ้ยคนนี้เนี่ยยืนแบ็กซ้ายได้นะ 94 นะฮะทำเกมรุก 64 จับสกอร์ 60 แล้วก็ พลังงานยิงเป็น8เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอลโทรน 93 เลี้ยงบอล 83 แล้วมากับตัว 85 balance 84 ถือว่ากลางๆนะ แล้วก็มีโหม่ง 92 กระโดด 96 ทำเกมรับ 99 บอลหนึ่ง 99 aggression 96 โอ้สุดเลยเอาจริงๆนะ เกมรับไม่อย่างสุดมัลดินี่นะฮะส่งสั้น 88 เปิดบอล 92 ตรงนี้ก็ดี ดูตั้งแต่ 67 ความโค้ง 79 speed 87 speed ต้น 80 แข็งแกร่ง 92 stamina 93 นะฮะ เกมรับสุดมาก นะเกมรับเรื่องกระโดดเด็ดสุดมากนะฮะมัลดินี่ โอเค 98 เลยนะ ตอนนี้มีใครปะที่ถึง 98 น่าจะไม่มีนะกองหลังที่ถึง 98 มีป่ะวะ เดี๋ยวคิดก่อน น่าจะ 97 ไหมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยมี 98 ส่วนตัวผมไม่เคยมี มีแต่ 97 เต็มทีมเลยเนี่ยโอเค แล้วก็ไรกาดนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 92 บอลดำตำแหน่งกลางรับเวลตัน 96 boost แล้ว 99 นะกลางรับเนี่ยหา 99 ยากนะจริงๆ หา 99 ยากนะ ถ้าตอนปี10ปี20เนี่ย 99 มันก็มีรายการคนเดียวนะรายการคนเดียวที่ boost แล้ว 99 นะ แล้วก็มี วีร่า 98 บ้างถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็น future เนี่ยไม่ถึงแน่นอน ไม่มีใครถึงเลยนะกลางรับเนี่ยหาตัว 99 ยากนะ นะนอกจาก Iconic Moment เนี่ยถึงพวกรายการเนี่ยเบคแฮมก็ถึงนะแต่เบคแฮมยืนกลางรับก็ยังไงอยู่นะ <laughs> มันต้องเกมรุกเสร็จเบคแฮมนะบอกโอเค รายการ 99 นะ boost แล้วเนี่ยโหดเลยทีเดียว แล้วก็ยืนกองหลัง 94 แบ็กซ้าย 91 นะฮะทำเกมรุก 85 โอ้โหเกมรุกดี บอกเลยว่ารายการเกมรุกดีและยิงดีมากนะฮะทำเกมรุก 85 จบสกอร์ 84 พลังงานยิง 95 ยิงแรงนะ นะฮะบอลตรง 92 เลี้ยงบอล 87 และบอลกับตัว 92 balance 76 นะฮะ <coughs> เสียหาย <coughs> ก็ถือว่าดีนะตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะมีโหม่งด้วยนะผมโหม่ง 92 กระโดด 92 ทำเกมรับ 95 บอลนิ่ง 94 แล้วก็ Aggression 96 ตรงนี้ก็ดีนะฮะส่งสั้นเปิดบอล 93 แล้วก็ 94 นะฮะได้เลยว่ะ แล้วก็รถตั้งแต่ 82 ความโค้ง 96 มี speed 85 speed ต้น 79 แข็งแกร่ง 95 stamina 97 ไม่ใช่ แข็งแกร่ง 97 stamina 95 นะฮะ ไม่วันนี้ ลิ้นพันกันว่ะ <laughs> นะฮะรายการไม่อย่างโหด คือมันยิงได้นะ ยิงได้หลายลูกนะตอนผมเล่นนะเพราะว่ายิงไกลค่อนข้างโอเค นะแล้วก็ครองบอลดี มีโหม่งมีเกมรับคือแน่น นะฮะส่งสั้นเปิดบอลก็ดี speed เนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เร็วเลย <laughs> นะฮะแล้วก็แข็งแกร่ง stamina ก็เยอะนะรายการเนี่ย ถ้าเป็นแบบฟาบาสเทนโรนัลดินโญ่แล้วก็ไรกาดนะมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดๆเลยของเอซีมิลานนะฮะมันจะสุดมาก นะฮะโอเค แล้วก็มีกุลิตนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่90บอลดำตำแหน่งกลางรุกยูตัน95 boost แล้ว98นะฮะคนนี้ก็ใช้ย่อยนะครับผม นะฮะ98ยืนหน้าเป้า96นะฮะยืนหน้าต่ำ93ไม่หน้าเป้าก็ได้ปะกุลิตทำเกมรุก95จบสกอร์89พลังงานยิง91ทำเกมรุกถือว่าดีมากเลยนะ นะฮะบอลตรง95เลี้ยงบอล90แล้วกับตัว89 balance 84ตรงนี้ก็โอเคมีมุม93กระโดด97เชี่ยโดดอย่างเยอะนะโดดเยอะนะทำเกมรับ80บอลนิ่งเนี่ย81 aggression 89เกมรับก็ได้นะนะคือมันค่อนข้างได้หลายอย่างว่ะกุลิตปะนะแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลเนี่ย88แล้วก็89ลูกตั้งเตะ90ความโค้ง80ลูกตั้งเตะได้ความ ส่งสั้นเปิดบอลได้ speed 94 speed ต้น90 speed ก็ไม่ได้ช้านะ94เนี่ย ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะนะแล้วก็แข็งแกร่ง95 stamina ก็ใช่อย่างโกงอ่ะเอาจริงนะดูไปดูมามันโกงเหมือนกันนะกุลิตเนี่ยนะคือมันหลายอย่างมากอ่ะนะ ยืนหน้าเป้าได้นะทำเกมรุกดีจบสกอร์ยิงครองบอลนะกระโดดเกมรับส่งสั้นเปิดบอลแล้วต้องเตะ speed และ speed ไม่พอมันยังมีแข็งแกร่งอีกอ่ะ ใช่มันโกงนะดูจะค่าพลังเนี่ยมันโกงเหมือนกันนะนะฮะใช่ไหมอะไรคนอะไรมันจะครบขนาดนี้วะ คือมันทุกอย่างมันคือมันดีหมดเลยอะนะเรื่องเกมรุกก็ได้เรื่องครองบอลก็ดีนะเรื่องหมู่เรื่องเกมรับก็ไม่ได้แย่นะส่งสั้นเปิดบอลมันก็ได้อีกแล้วก็มา speed แล้วก็แข็งแกร่งอีกโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นขาดแค่จับโกนั่นแหละเอาจริงนะขาดแค่จับโกอ่ะคุณลิดอ่ะ คือค่าพลังก็98นะไม่ถึง100นะแต่มันทุกอย่างมันคือแบบ คือดีอ่ะนะฮะกุลิตวะ เอาเรื่องอยู่คนนี้นะฮะแล้วก็คนสุดท้ายผมก็จะเป็นอินซากินะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งกองหน้า อยู่ตัน95 boost แล้ว97นะฮะทำเกมรุก99จบสกอร์98พลังงานยิง89เชี่ยคนนี้ก็เอาเหมือนกันคือเด่นตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะยิงเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ บอลตรง86เลี้ยงบอล89และบอลกับตัว83 balance 88นะฮะครองบอลก็พอได้นะนะ โหม่ง92กระโดด93โหม่งก็ได้ทำเกมรับ52บอลมันนิ่ง56 aggression 76นะตรงนี้ไม่จำเป็นแล้วก็ส่งสั้น80เชี่ยน้อยน้อยนะน้อยนะ ส่งสั้น80เปิดบอล77ลูกตั้งเตะ79ความโค้ง82มี speed 91แล้วก็ speed ต้น90แข็งแกร่ง78 stamina 86นะอย่างอื่นน้อยนะส่งสั้นเปิดบอลน้อยแต่โหม่งได้ โหม่งได้ความเร็วได้นะจบสกอร์ดีแน่นอนคนนี้นะคมกริบแน่ๆนะฮะระดับจบสกอร์98ยิงไม่แรงแต่ยิงคมแน่นอนนะฮะแต่ก็บวกกับหาช่องดีอีกโอ้โห เอซีมิลานนี่แม่งโกงจริงเลยแม่งโหดทุกคนน่ะนะฮะคือโหดทุกคนจริงๆอ่ะนะขณะอินซากิเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยแม่งดูดิ99 98ตรงเนี้ยคือ เรื่องยิงไม่ต้องพูดถึงคมแน่ๆนะแล้วก็กุลลิตมันก็ครบเหลือเกินโหดเหลือเกินคนเนี้ยนะแล้วก็รายการเกมรับไม่อย่างเอาโอ้คนนี้ก็ไม่ได้ต่างกับกุลลิตนะไม่สุดเหมือนกันสุดเหมือนกันแต่สุดในแนวรับนะสุดในแนวรับแล้วก็มีรุกด้วยนะผมแต่กุลลิตเนี่ยสุดสุด <laughs> สุดในแนวรุกแล้วก็มีรับอีกนะโอ้โห โมเดนี่ก็กองหลังอย่างโหดใช่มันโกงเหรอวะอันนี้ก็สุดยอดไปแล้วอันนี้ บัสเทนอีกโอ้โห คือบาซ่าคิดว่าโหดเลยนะเอาจริง Iconic บาซ่าที่ว่าโหดแล้วแมนยูที่ว่าโหดแล้วเจอเอซีมิลานก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะเอซีมิลานไม่ได้แพ้กันเลยคือทุกคนแม่ง99 100 99 98 98แต่ ก็สุดเหมือนกันก็99แล้ว98ยังสุดแล้วก็อิซาเกะ97แม่งก็ ดูดิ นะฮะคือไม่ได้ต่างเลย <laughs> ไม่ได้ต่างจากทีม partner เลยแม่งโอ้โหจะโหดไปไหนนะฮะถ้าเป็นชุดนี้มานะมีบัสเทนมีโรนัลโญ่แล้วก็เป็นรายการนะมึงเอ้ย <laughs> คือที่สุดแล้วอะเอาจริงนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมเอซีมิลานแม่งโหดจริงนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.